เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ ที่วัดเจษฎาราม พระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายบุรินทร์ สหัสธารากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอ เอส เค จำกัด และคณะนำผ้าพระกฐินไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส โดยมีพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดเจษฎาราม พระอารามหลวง เป็นผู้รับผ้าพระกฐิน พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดเจษฎาราม พระอารามหลวง นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร แขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนและประชาชนจำนวนมากร่วมพิธี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายบุรินทร์สหัสธารากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอ เอส เค จำกัด และคณะน้อมนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาการท่วนไตรมาสที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ มียอดเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน สี่ล้านสามแสนสามพัน บาท ซึ่งยังไม่รวมกับเงินทำบุญของประชาชนที่ร่วมทำบุญกันตลอดทั้งวัน อีกทั้งภายในงานยังมีศิษยานุศิษย์ร่วมออกร้านนำอาหารคาวหวานมาร่วมแจกฟรีจำนวนมาก สำหรับการทอดกฐินพระราชทานนั้นคือ กฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานผ้าของหลวงแก่ผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อนำไปถวายยังวัดหลวง วัดใดวัดหนึ่ง เนื่องจากในปัจจุบันวัดหลวงมีจำนวนมาก จึงเปิดโอกาสให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ตลอดจนคณะบุคคล องค์กร บริษัทห้างร้านที่เห็นสมควร รับพระราชทานผ้าพระกฐินไปถวายแทนพระองค์